จังหวัดกาญจนบุรีจัดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนครั้งที่ สาม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในพื้นที่อำเภอเลาขวัญ พร้อมนำหน่วยบริการด้านต่างๆไปให้บริการประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ให้สามารถเข้าถึงการบริการและข้อมูลข่าวสารของภาครัฐ ได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกันวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที วัดตรอกสะเดา หมู่ที่ ห้า ตำบลหนองปลิง อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี นายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนครั้งที่ สาม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายทัศน์เหลืองสะอาด ปลัดจังหวัดกาญจนบุรี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ นางสาวชนทิชา วงศ์อุตสา นายอำเภอเลาขวัญให้การต้อนรับและรายงานปัญหาความต้องการในพื้นที่ พร้อมด้วยนายศักดาวิเชียรศิลป์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกาญจนบุรีเขตสี่ นางสาวกิติยาจึงรุ่งเจริญกิจ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี นายวุฒิพงศ์สุภควนิช นางพันวิภาปิยมปุตระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจคณะผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนอำเภอเลาขวัญเข้าร่วมโครงการ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้พบปะพูดคุยกับหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่และผู้นำท้องถิ่นและประชาชนที่มาร่วมโครงการ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีมอบทุนสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทุนละ สองพัน บาท ต่อจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนายกเหล่ากาชาดพร้อมด้วยสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีและอุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรีมอบน้ำตาลทรายเพื่อสมทบโครงการอาหารกลางวันของนักเรียนให้โรงเรียนบ้านตรอกสะเดาและโรงเรียนบ้านหนองปลิงโดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีจำนวน ห้าสิบ กิโลกรัมและสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรีจำนวน ห้าสิบ กิโลกรัมอีกทั้งยังมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคถุงยังชีพแก่ประชาชนผู้ด้อยโอกาสจำนวน สองร้อย ชุดต่อมาได้เยี่ยมชมหน่วยให้บริการประชาชนของส่วนราชการและองค์กรต่างๆที่ได้นำหน่วยบริการเคลื่อนที่มาให้บริการประชาชนทั้งนี้การจัดโครงการเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการบริการและข้อมูลข่าวสารของภาครัฐได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกันตลอดจนประชาชนได้รับทราบนโยบายสำคัญของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยและส่วนราชการอื่นๆที่จะขับเคลื่อนสู่พื้นที่รวมถึงเพื่อให้หน่วยงานราชการได้มารับทราบปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการที่แท้จริงของประชาชนเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดผลสัมฤทธิ์รวมถึงได้นำข้อมูลมาจัดทำเป็นแผนพัฒนาจังหวัดในปีต่อไป สภาพทั่วไปของอำเภอเลาขวัญ อำเภอเลาขวัญมีระยะทางห่างจากจังหวัดกาญจนบุรี แปดสิบห้า กิโลเมตร พื้นที่ประมาณ แปดร้อยสามสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร แบ่งการปกครองเป็น เจ็ด ตำบล เก้าสิบ หมู่บ้าน และมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน เก้า แห่ง ประชากรทั้งสิ้น ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเอ็ด คน สองหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ครัวเรือน ลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบเชิงเขาและเป็นพื้นที่เงาฝน โดยคลองธรรมชาติจะมีน้ำเฉพาะช่วงฤดูฝน ไม่มีระบบชลประทาน จึงขาดแคลนน้ำในการทำการเกษตร อำเภอเลาขวัญมีแหล่งกักเก็บน้ำที่สำคัญจำนวน สอง แห่งคือ หนึ่ง เขื่อนห้วยเทียน ซึ่งเป็นโครงการชลประทานขนาดกลาง อยู่ในพื้นที่ตำบลทุ่งกระบำ สอง โครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ภัยแล้งอันเนื่องมาจากโครงการพระราชดำริที่ตำบลหนองฝ้าย